สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอเริ่มจากที่ดาวพฤหัสกันก่อนนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะย้ายราศีอีกแล้วนะคะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพลาภะของดวงเมือง และราศีกุมนะคะ ก็ยังเป็นภพกระดุมพระ หรือว่าภพการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรด้วย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะคะ ในดวงชะตาของคุณ เพราะว่าเวลาที่ดาวพฤหัสเขาย้ายไปสถิตอยู่ในเรือนไหนภพไหนนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ รอบนี้ดาวไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินก็จะทำให้ชาวราศีมังกร คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามา จะเป็นจังหวะที่จะหาเงินได้มากขึ้นคุณก็จะมีเงินเก็บมากขึ้น หรือการที่เราไปลงทุนทำอะไรจากนี้ต่อไปนะคะ มันจะก่อให้เกิดผลกำไรงอกเงยกลับมา ดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวสหัชชะนะคะ ก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมจะนำรายได้มาให้ นำโอกาสมาให้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีเรื่องของการลงทุน การร่วมหุ้น หรือว่าอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมทำธุรกิจ และในอีกความหมายของดาวพฤหัสเดิมนะคะ ก็เป็นดาววินาศ ในด้านหนึ่งวินาศก็หมายถึงภาระค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งวินาศก็หมายถึงเงินที่ไม่คาดฝันว่าคุณจะได้มันมา หมายถึงการที่เราจะมีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา แล้วก็การที่เรามีดาวพฤหัสเป็นสองแก่ลัคนาเป็นศูนย์พาหะนำทางชีวิต เรียกว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา มีการวางแผนอย่างรอบคอบมากขึ้น และดาวพฤหัสนี่แหละค่ะ จะเป็นเครื่องนำทางให้คุณสามารถที่จะสร้างรายได้เงินทองเข้ามาอย่างมากมาย และจะเป็นจังหวะที่คุณก้าวหน้ากว่าที่เคยนะคะ หลายๆคนคุณจะได้รับโอกาสครั้งใหม่ทั้งในเรื่องของงานเงินการเรียนการศึกษา ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในชีวิต จะเป็นย่างก้าวแห่งความสำเร็จนะคะ หลายๆคนนะคะจะได้ตั้งหลักตั้งตัวสร้างสินทรัพย์หลักทรัพย์ให้กับตัวเองนะคะ รวมไปถึงยังเป็นโอกาสที่จะได้เจริญก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น ในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น และในส่วนของดวงชะตานะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกร ตอนนี้ดาวเสาร์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณกลับมาเดินหน้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ดาวเขาก็เดินแบบปกติสักที ก็จะทำให้เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกร คุณจะรู้สึกได้เลยว่าสถานการณ์รอบตัวของคุณนะคะ มันมีบรรยากาศของความผ่อนคลายมากขึ้น อะไรที่มันจะคาราคาซังอยู่นะคะ หรือที่มันคาใจคุณอยู่ หรือว่าคุณมีประเด็นข้อสงสัยอะไรในเดือนนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบนั้น แล้วก็จะทำให้คุณสามารถจะตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะก้าวต่อไปในทิศทางไหน และพอดาวพฤหัสนะคะ เขาย้ายออกหลังวันที่ แปด พฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่คุณหายเบื่อหายเซ็ง หายอึดอัดนะคะ ชีวิตก็จะกลับมามีความหวังแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นที่จะวางแผนอนาคตได้ว่าจากนี้ไปจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง และการที่คุณมีดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ดวงเดียวนะคะ โดยไม่มีดาวดวงอื่นมาเบียดเบียน จะเป็นจังหวะที่ว่าคุณจะคิดถึงตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และคุณก็อยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างจากนี้ต่อไป ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จก็ยังโคจรยังสถิตอยู่ในภพกรรมะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าใครอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ ขอให้รีบลงมือทำกันเลยได้นะคะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่คุณมีโชคดีเกี่ยวกับงานเข้ามา จะสมัครงานเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าอยากจะลองทำธุรกิจ อยากจะทำมาค้าขายอะไรเดือนนี้ สำหรับชาวราศีมังกรแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ เพราะว่าช่วงจังหวะเวลานี้เรียกว่าหยิบจับทำอะไรก็เกิดประโยชน์เป็นเงินเป็นทองกลับมาทั้งนั้น ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการกอบโกยความสำเร็จกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าการที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็จะยิ่งส่งเสริมให้คุณเกิดความร่ำรวยเข้ามา หลายคนช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมองเห็นช่องทางในการทำเงิน ทำธุรกิจมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสในเรื่องของรายได้ที่จะเติมเข้ามา เดือนนี้การเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ และเดือนหน้าธันวาคมบอกได้เลยว่าการเงินจะยิ่งดีกว่านี้อีก ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็จะทยอยมีเข้ามาเหมือนกันนะคะ โชคส่วนใหญ่จะมาจากการเดินทาง ดังนั้นใครที่ได้เดินทางบ่อย แวะซื้อสลากติดไม้ติดมือกันไว้ได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณมีสิทธิ์ลุ้นถูกรางวัลได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อาจจะไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของความตายนะคะ จะเป็นแนวทางในการที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ ภาพรวมการเงินเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีมังกร ต้องบอกเลยว่าดวงการเงินดีขึ้นแล้วนะคะ และจะค่อยๆดีต่อเนื่องยาวๆไปอีกหลายเดือน ดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงแม้คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายมากมาย แต่คุณก็จะหาเงินมาได้ทันอย่างแน่นอน ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์ไปโคจรเป็นมหาจักรในภพวินาศ ดังนั้นโชคทางความรักอาจจะไม่ค่อยเป็นใจนะคะ หลายคนคุณอาจจะมีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกัน หลายคู่จะมีความเสี่ยงที่จะเลิกลาหย่าร้างกันได้ มีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามยังไงช่วงเดือนนี้นะคะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีๆนะคะ อย่าไปเสียเวลาทะเลาะกัน เพราะมันจะเกิดบานปลายได้ ยังไงอดทนนะคะ พ้นเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนไปได้ รอดาวศุกร์เขาย้ายออกจากวินาศก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้เหมาะกับรักทางไกล ความสัมพันธ์แบบออนไลน์ รักกันแบบให้เจอกันน้อยๆ ความสัมพันธ์ที่เรียกว่านานๆเจอกันทีจะช่วยเยียวยาคุณได้ในระยะนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ